เราทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ ทำแบบ ทำจริงจังแต่เหมือนเล่นๆนี่คือทำตั้งแต่ ตื่นจนหลับ มันเป็นสิ่งที่ ฟังดูแล้วคร่าวๆเผินๆเหมือนกับจะง่ายๆ แต่ความจริงแล้วมันไม่ง่ายเลยเพราะว่ามันไม่มี หลักไมล์ ไม่มี milestone ว่า เวลาก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าเป็นไงแล้วสายเราก็ไม่ค่อยเน้นการสอบอารมณ์ด้วยฉะนั้นทุกคนน่ะไม่ว่าเข้ามาในวัดแต่ที่ตัวเองสังเกตในคอร์สก็ตามเก่าหรือใหม่จะมีอาการลักษณะคล้ายๆกันคือ เราทำแล้วเราเหมือนกับเราดำน้ำอยู่ เพราะว่า จุดขายไปขายว่าปฏิบัตินอกรูปแบบก็ได้ใช้ชีวิตประจำวันก็ได้แต่ความจริงบริบทที่หลวงพ่อเทียนพูดไม่รู้เป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าที่เราไปตีความเพราะว่าไอ้จุดที่เราจะดูว่าปฏิบัติสำเร็จหรือไม่สำเร็จหลุดไม่หลุดมันอยู่ที่ตอนเราอยู่นอกลานจงกรมเป็นหลัก แล้วเวลาเราเข้ามาปุ๊บ ก็เหมือนก็ต้องมาตั้งใหม่เพราะอะไรเพราะว่า จุดขายของเรามันใช้คณิกะสมาธิ สมาธิของเรามันไม่ได้ตีความว่าเป็นว่าโฟกัสมันแปลว่าความต่อเนื่อง ฉะนั้นเนี่ยทุกคนที่เข้ามาปฏิบัติจะได้คล้ายกันคือพอไปอยู่นอกรูปแบบมันหลุด เพราะว่าไอ้ตัวสติมันต้องอาศัย จิรสัญญาจิรสัญญาคือว่า ทำซ้ำๆณจุดเดิมๆกิจกรรมเดิมๆต่อเนื่องจนมันเกิดความชำนาญหรือว่าสีว่าจำได้แต่เนื่องจากกิจกรรมนอกรูปแบบมันเป็นการที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆฉะนั้น พอกลับเข้ามาในรูปแบบปุ๊บมันเหมือนกับว่าเราต้องจูนใหม่อยู่เป็นประจำ ก็เหมือนกับว่ารถมันตกหล่มลงไปก่อน20นาทีแรกเป็นต้นแล้วค่อยขึ้นมาพอเขาขึ้นมาปุ๊บ แป๊บนึงเวลาก็จะหมดสมมติเราตั้งไว้ชั่วโมงครึ่งแล้วก็ พอไปทานข้าวหรือไปอะไรปุ๊บก็ อันนี้ส่วนตัวในเรื่องตรงนี้ก็ มัน คือต้องยอมรับว่าหลวงพ่อเทียนน่ะท่านรู้ธรรมตอนอายุค่อนข้างมากแล้วก็บริบทของสังคมอะไรต่างๆอ่ะทำให้ท่าน ค่อนข้างจะเทศไปในทางใดทางหนึ่ง อย่างเช่นรายละเอียดเรื่องศีลหรือศีลห้าอะไรเป็นต้นท่านพูดค่อนข้างน้อยหรือน้อยมากทั้งที่มันเป็นตัว กำกับตัวกิจกรรมนอกรูปแบบ ค่อนข้างมากเป็นต้นอย่างเช่นว่า กินข้าวสมมติคุณตักข้าวมาเนี่ย คุณตักมาเยอะเกินอ่ะ ถ้าคุณจะเป็นคนมีสติคุณต้องทำยังไง คุณต้องตักออกไม่ก็ตักใหม่ แต่ถ้าคุณจะไปเอาเฉพาะเหมือนคำอาจารย์กสิณพูดคุณไปเบี้ยวในลานจงกรม คุณตักมาด้วยความไม่มีสติปัญญาแล้วคุณพยายามกินอย่างมีสติ เคี้ยวอย่างมีสติเลยแล้วก็ตาม เสร็จแล้วคุณกินเสร็จมันตื้อเกินไปเพราะคุณพยายามกินให้มันหมดเพราะเสียดายเลยแล้วก็ตาม ตามหลักการเจริญกุศลแล้วมันไม่ถูกอย่างยิ่งเพราะว่าอะไร ก่อนทำไม่เป็นกุศล หลังทำก็เป็นกุศลแต่คุณจะมาเอากุศลเฉพาะขณะทำมันไม่ได้ทั้งสามการฉะนั้น เราจะเรียกว่าการกินข้าวครั้งนั้นน่ะเป็นการกินข้าวอย่างมีสติปัญญาได้ไหมอันนี้ยกตัวอย่างแค่ตัวอย่างเดียว แล้วตัวอย่างอื่นๆที่เกิดอยู่นอกรูปแบบก็เหมือนกันการพูดคุยการทำกิจกรรมโน่นนั่นนี่มันเหมือนกับว่ามันไม่มีตัวอะไรมากำกับเลยทุกคนก็จะจดจ้องแต่ว่าเราจะรู้การเคลื่อนไหวในการรู้อิริยาบถเพื่อให้รู้ทันกายแล้วก็รู้ทันความคิด แต่ปกติเราต้องถามตัวเองจริงว่า กว่าเราจะรู้ทันความคิดอ่ะกว่าจะจูนเข้าคลื่นนั้นได้เวลาเรามาเข้า ทำอยู่ในรูปแบบอ่ะ มันยากขนาดไหนใช้เวลาเท่าไหร่หรือต้องอาศัยองค์ประกอบอะไร เพราะว่า ในที่เป็นความคิดส่วนตัวว่า เวลาเรามาฟังหลวงพ่อเทียนว่า ท่านเป็นคนได้อะไรด้วยการมาด้วยความ shortcut หรือลัดสั้นอะไรก็ตามแต่เราไม่ควรจะมองอันนั้นว่ามันเป็นปาฏิหาริย์ส่วนบุคคลแล้วก็เชื่อเฉพาะอย่างนั้นอย่างเดียวเราควรจะมองว่า มันเป็น phenomenon มันเป็นปรากฏการณ์เหมือนกับว่าทุเรียนถ้าคุณปลูกได้ที่จังหวัดเลย ด้วยองค์ประกอบอย่างหนึ่งแล้วพอคุณมาปลูกที่กรุงเทพมันเป็นดินอีกอย่างองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่ง คุณจะทำยังไงเราควรจะมาแกะกันว่าวันนั้นปรากฏการณ์ของหลวงพ่อเทียน1 คืนหรือ2 คืนก่อนท่านจะรู้ธรรมท่านไปทำอะไรมาบ้าง แล้วก็พอมาปัจจุบันผ่านมาแล้ว2500 2530จนเรา เปิดประเทศจนเราพัฒนาจนเป็นอะไรตัวนี้2568อะไรเป็นบริบทที่เปลี่ยนไปเพราะว่าจิตใจของคนความทุกข์ของคนในวันนั้นกับวันนี้มันแตกต่างกัน ในวันนั้นการปฏิบัติหลักๆมีอยู่ 3 4 อย่าง 5 อย่าง 6 อย่างที่หลวงพ่อเทียนพูดแต่ปัจจุบันนี้ เข้าไปในยุคพุทธหรืออะไรก็ตามการปฏิบัติเดี๋ยวนี้มีมากกว่า10 อย่าง 20 เราก็ไม่ควรจะ เอาเฉพาะว่า เพราะถ้าเราไปรู้ศิษย์หลวงพ่อเทียนจริงหลวงพ่อเทียนสังเกตท่านเป็นคนคนเดียวกันที่ณเวลาหนึ่งสอนคนคนหนึ่งใช้เทคนิคอย่างนี้ท่านคนคนเดียวกันนี่แหละที่ว่าเวลาเจอคนยุคสมัยใหม่หน่อยท่านบอกไม่ต้องยกมือก็ได้ แต่ตัวท่านเองก่อนจะมรณภาพที่ทับมิ่งขวัญท่านยกมืออยู่ตลอด นี่เป็นแค่ยกตัวอย่างอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยเราไม่ควรจะมองหลวงพ่อเทียนในเชิงความเชื่อและปาฏิหาริย์ เราควรจะมองท่านในความที่ว่าท่านเป็นพุทธะจริงๆว่าคือณเวลาหนึ่งท่านพูดอย่างนี้คือบริบทอะไรใช้ แล้วอาตมาเชื่อว่ามันทำให้การปฏิบัติของเรา ทั้งกลุ่มจะก้าวหน้าได้ไม่งั้น ทุกวันเรามาทำตามตารางเรามาทำเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกเราอ่ะ ก็เหมือนที่ท่านเขมานันทะพูดอ่ะ คุณเข้ามาคุณมายกมือเหมือนกับคุณ มาทหารเดินซอยเท้าอยู่ท่านเขมาแล้วเข้ามาในหอท่านเขมานะว่าเขาทำอะไรกันอยู่ ทั้งที่มันก็ทำตามรูปแบบอยู่นั่นแหละ นะของพี่ก็อยากจะฝากคร่าวๆให้ประมาณนี้นะ
สาธุครับผม
เออ